ตอนนี้ทางช่อง psk วัน มี Discord แล้วนะ มีทั้งช่องแชท ช่อง fan art แผนที่ต่างๆ และช่อง Voice Chat ที่จะสามารถให้ทุกคนนั้นพูดคุยกันได้ อย่าลืมเข้าไปกันเยอะๆนะ
โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง psk วันกันอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า twenty-four Maze ครับ หรือ ยี่สิบ เขาวงกตยี่สิบสี่ นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแบบไทยอะนะ เพรมหนึ่งเสียงเช็ค โอเค เปิดเข้าไปกันเลย มีเสียงเดินตลอดเวลานะ อืม บ้านแบบไทยแต่ภาพแบบญี่ปุ่น <coughs> อืม พัดลมเพดาน เหมือนเหมือนเหมือน ห้องน้ำ อืม ใช้ได้ โอเค อ่า ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ด่านนะ เราจะมาเล่นในเขาวงกตหลักในแมป อ่า twenty-four เมตรที่บอกไปเมื่อกี้ ซึ่งภารกิจของเราคือเก็บ เก็บ อ่า ของที่ถูกสาปทั้งหมดกี่ชิ้นก็ไม่รู้ แป๊บนึง โห เดิน เดินสวยมาก หลบ หืม โอ้ย คิดถึง The Mimic Remake เลยสภาพเนี้ย อันนี้อีก เสียงเช็ดดังมาก อุ้ย อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน อู้ ทะลุกำแพงได้อีก ไม่เอา แบบนี้ไม่เอาด้วย หืม ทะลุกำแพงได้ด้วย แบบนี้ก็ไม่เอานะ ทะลุกำแพงอะ่ะ โดนซุ่มแต่ใกล้เลย หลบ ไป let's go อันนี้เป็นประตูทางออกนะ เร็วเร็วเร็ว go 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 ทางนี้ก็มีอีกหนึ่งนะ โอ้เช็ดตีมดังมาก ช่วงนี้ก็รักษาตัวกันด้วยนะ ช่วงนี้อะไรไม่รู้เต็มกระตุกจังเลยอ่ะ เออ ไปกันต่อ ถ้ามันบั๊กก็ดีนะ แล้วนี่คือเช็ดตีมค้าง อย่าทำฉัน ไม่โดนนะ ไม่วกนะ ไปกันต่อ ลืมตรวจหาทุกมุมทุกซอก น่าจะเก็บแปดอันเหมือนเดิมแหละ ว้าว ทางออกเปิดยัง นี่ไงเปิดแล้วไปชนเลย เย้ <coughs> ไหน jump scare อีกรอบ อยู่ไหนเอ่ย หืม เธอไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค ไปดูตะเกียงที่ได้มากันดีกว่าเนาะ นี่ครับ ตะเกียงที่ได้มาด่านนี้ ถือว่ามี <coughs> มีความสว่างมากๆเลย ซึ่งแสงตะเกียง เอ้ย มันนั่งได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าว แบบไทยสุดๆ ซึ่งอันนี้เกมนี้สร้างมาเพื่อผมโดยเฉพาะเลย ซึ่งโดยที่เขาจะเป็นคนทำแบบให้ แล้วผมจะเป็นคนคิด ต่างๆ คอนเซปต์ ส่วนอันนี้ในอีกในอนาคตจะเป็น Secret Event นะ นี่แสงสีแดง ตัวโมเดลตะเกียงเหมือนวาเลนไทน์แบบเก่าเลย เหมือนเลยอ่ะ เหมือนเลย เหมือนวาเลนไทน์เลย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของทางช่อง psk วันครับ ซึ่งวันนี้ทางช่อง psk วันขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นอนก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะ คอกวี่คอกวี่